สาวยโสธรใจหำฮอนยืนน้ำตาไหลเคยเดินยังไอปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนเพน แงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด้ ใจ พังคา ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกคำพื้นน้องได้ยืนสะอื้นจนใจเจือนเหงาคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าคนต่อตะลอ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 งเหลียวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจวดบังไฟแสนน้องได้ยืนฟองเห็นแนมเบิ่งแผ่นเตือนก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาผู้สายอ่อนคำว่าจาสับแม่น้ำตั้งหามาเว้าสัญญาให้เฮาเกิดงาม เสียงดังต่ำ ดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำอีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่านก็เลยยันสายคือจังไอจูใส่ต้มใจเจ็บข้างไหลนั่นละพักข้างไหลที่ใจเรื่องน้องเพื่อของน้องน้องคำบอกของคนพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางสาวห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมและว่าลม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 ที่ป่าดังมาทมทมและว่าลอยลอยไปตกบังใจอายลบลง สักหลายเที่ยวเว้าเที่ยวจมหลงคารมบ่สมคำจา
สวัสดีครับ ชุด8x8 ฟังเพลงเพลินๆครับวันนี้
โอฮาโอฮา
ใหม่ล่าสุดนะครับจาก น้องพิมรดานะครับพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับนี่วันนี้ก็นะครับห้อยใจบังไฟแสนนะครับฟังจนเพลินเลยวันนี้เอามาดูชุดเครื่องเสียงครับวันนี้ ชุดนี้อัปเดตเป็นตะแกรงปั๊มโรงงาน sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับไม่อัตราภูเขาเกรด A คุณภาพ 20 มิล เพิ่มฟิลเตอร์ให้ลูกค้าจัดเต็มอีกหนึ่งเซตทาง ส่งไปที่นครราชสีมานะครับชุดนี้อัปเดตให้ลูกค้าได้ชมก่อนครับวันนี้ นี่ครับอำเภอโนนสูงหรือเปล่าประมาณนี้โนนสูงนครราชสีมานะครับ8x8 ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ 135,000 บาท เพิ่มแค่ตะแกรงปั๊มแล้วก็ฟิลเตอร์โรงงานนี่ครับนี่ เพิ่มตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานน่าจะประมาณ 900ถึง 1,000 บาทนี่ประมาณนี้ครับที่ใส่ฟิลเตอร์ใส่อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้ครับ น่าจะประมาณตะแกรงประมาณ 590 หรือ 690 บาทประมาณนี้ครับแล้วก็เพิ่มฟิลเตอร์ขึ้นมานะครับ ก็สอบถามได้จากโปรโมชั่นของทางร้านเลยนะครับตัวนี้ครับ อาจจะมีเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆที่ขึ้นมาตัวนี้อัปเดตเป็น 18 Pro 2 รุ่นพิเศษ เพิ่มเติมหรือเปล่าตัวนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้ตัวนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้ 5 ตุลาคมบรรยากาศยามบ่ายๆฝนตกอีก1วันนะครับวันนี้นะครับ8x8 ทั้งระบบ 135,000 บาทลำโพงโครงหล่อ 18 Pro 2 ตัวนี้ครับดูลำโพงที่เราใช้ นี่ครับโครงหล่อ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับตัวนี้ครับนี่18 Pro 2 นะครับดูที่ล็อกสไปเดอร์ขอบโดนัทที่สวยนะครับนี่นะครับ แข็งแรงทนทานงานกระเดื่องดนตรีแน่นๆครับนี่18 Pro 2 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วแม่เหล็ก 2 ก้อนตัวนี้ครับแล้วก็ส่วนอุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว ดอก 18 Pro 2 ไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก งานสีโจตันที่สวยนะครับนี่ครับไปดูครับนี่ ดูไกลกับงานสีโจตันที่สวย sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วลูกค้าเพิ่มเป็นตะแกรงปั๊มโรงงาน ถ้าไม่เพิ่มก็ 135,000 บาทเหมือนเดิมเพิ่มตะแกรงปั๊มก็ประมาณ 690 บาทนี่อยู่ประมาณนี้ครับนี่เป็นรุ่นหนาตะแกรงปั๊มแล้วก็เพิ่มฟิลเตอร์ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับนี่ก็ลูกค้าสามารถสั่งจองสอบถามได้นะครับ 135,000 บาทนะครับจะเป็นตะแกรงฉีกแบบนี้ครับนี่ตะแกรงฉีกประมาณนี้นะถ้าเป็นตะแกรงปั๊มก็เพิ่มเติมตามงบประมาณได้ตัวนี้ครับทั้งหมด 8 ใบดอก 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว แม่อัตราภูเขาเกรด A คุณภาพ 20 มิลนะครับตัวนี้ในตัดด้วย CNC สวยๆครับงานสีโจตันนะครับความกว้างตู้ก็ 60 เซนติเมตรนะครับลึก 73 สูง 80 เซนติเมตรนะครับส่วนตู้เสียงกลางก็ทั้งหมด 8 ใบครับเสียงกลางเป็นรุ่น 1290 400 วัตต์แหลม unit คอม CC network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ 12 นิ้ว1คูณ1ครับชุดแขนโรงงานเนี่ยสลักลูกปืนที่สวยแล้วนึง สลักลูกปืนที่สวย สีโจตันนะครับหูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งนะครับนี่สวยๆครับนี่ครับ หูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งไม่อาจ20 มิลนะครับ เพจลบฝน ลูกยางกันกิ้งเนี่ยหูจับเหล็กทุกอย่างครับทั้งหมด8ใบก็มีที่บาร์แขนให้นะครับสำหรับชุดนี้8คูณ8ทั้งหมด8ใบนะครับเสียงกลาง1คูณ1ระบบสายก็15 เมตรทั้งหมด8เส้นนะครับครบเซตครับพร้อมใช้งานครับ มาดูที่ ชุด control ครับ Power Amp ก็เป็นรุ่น MT 4008 นะครับ 1,200 วัตต์คูณ4 4 Channel แล้วก็ เสียงกลางเป็นรุ่นMT 4004 เสียงกลาง sub bass MT 4008เสียงกลาง MT 4004 ครับขับที่ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็มี Equalizer แล้วก็ cross Equalizer 31 band 2 ชั้น cross 1 ตัว แล้วก็ไมลอยรุ่นตอง 9D จูนขึ้นได้ปรับความดีได้เป็นคลื่นตัวใหม่ครับนี่จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ แล้วปลั๊กไฟรุ่น PSC 810 USB ครับมีโวลต์แล้วก็มีสามารถเสียบชาร์จ USB 2 แอมป์นี่ตัวนี้ได้ครับนี่ครบเซตทุกอย่างครับตัวนี้ครับแล้วก็ rack ขนาด 12U นะครับมีฝา 3 ฝา มีฝาหน้าฝาบนแล้วก็ฝาหลังครับปิดฝามิดชิดเก็บเรียบร้อยทุกอย่างนะครับนี่ แล้วก็มิกเซอร์ขนาด 16 Channel นะครับ4 Parametric Compressor 8 Channel low cut ได้ถึง 80 เฮิรตซ์ลบไปถึง 26 dB นะครับ ลบ dB ได้ครับ 80 เฮิรตซ์นี่ครับ ลบได้ 26 dB ครับ แล้วก็ low cut ได้ถึง 80 เฮิรตซ์คอมเพรสเซอร์ 8 Channel 4 Parametric 4 Aux Effect แท้นะครับ มีทั้งหมด 4 กรุ๊ปนะครับ ไฟ phantom 48 โวลต์ USB Bluetooth ครบเซตทุกอย่างสำหรับชุดนี้ 135,000 บาท8คูณ8ทั้งระบบโครงหล่อนะครับวันนี้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว ถ้าเพิ่มตะแกรงปั๊มก็เพิ่มได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ นี่ถ้าเป็นตะแกรงปั๊มก็เป็นตะแกรงฉีดแบบนี้ 135,000 บาท8คูณ8ขอบคุณทุกการติดตามนะครับณวันนี้ 5 ตุลาคมนะครับ 5 ตุลาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ สอบถามข้อมูลได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านสินค้าโปรโมชั่นเด็ดๆให้ได้ชมทุกวันนะครับนี่นะครับสนใจก็สอบถามได้ทุกวันนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ 5 ตุลาคมยามบ่ายๆที่อุบลราชธานี8คูณ8ทั้งระบบครบเซตพร้อมใช้งาน 135,000 บาทขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 0856313001 นะครับ 0927566497 8คูณ8ทั้งระบบ 135,000 บาท โครงหล่ออัดแน่นๆครับงานกระเดื่องแน่นๆตัวนี้สำหรับชุดนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับตัวนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 135,000 8คูณ8ทั้งระบบนะครับ สวัสดีครับ
สาวยโสธรใจคำพรยืนน้ำตาไหล เคยเตือนยังไง ปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแคน แงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พังพัง หอดบุญเด่นหกยามฝนตกหำพื้นน้องได้ยืนสะเอินจนใจเจือนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาว